สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่น Roblox กัน เราอยู่ในแบบ Rainbow Tower นะ ใครอยากได้ชื่อ Roblox เราไหม ทักมาได้นะ เมนข้างล่างได้เลย ถ้าใครอยากได้ชื่อ Roblox เรา หรืออะไรของเราก็เมนมาได้เลย โอเค ถ้ามีใครอยากได้เดี๋ยวเราเอาให้นะ แต่แบบท้ายๆคลิปเลย ทำไมถึงมันต้องตกตลอดเลย โอเค ต้องทำใจถ้ามันตกตลอด โอ้ย ไม่ไหวเลย โอเคเดินไปต่อ แล้วก็เดินต่อไป เดินต่อไป เดินต่อไป โอ้ย ตกอีกแล้ว ก็เราก็เป็นอะไรไม่รู้มันตกหลายรอบมาก <coughs> ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษก่อนด้วยนะ กลัวตกจัง กลัวตก มากจังเลย กลัวตกจัง กลัวตกจังเลย กลัวตกมากเลยทุกคน คือตรงนี้เป็นตรงที่เราเสียวตกที่สุดมากเลย ไม่ยอมแน่ ไม่ยอมตกแน่ แบบนี้ไม่ยอมตกแน่ แบบนี้ไม่ยอมตกแน่ไอ้ ทำไมมันต้องตกบ่อยด้วย โอเค วันนี้เราจะขึ้นไปได้ไหม เราต้องดูก่อนนะ ขึ้นขึ้นขึ้น ต้องขึ้นไปให้ได้ คือเราก็พยายามอัปโหลดคลิปบ่อยๆ แต่เราไม่ค่อยมีเวลาเยอะ เราก็เลยอัดคลิปบ่อยๆ ไม่ค่อยได้ ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตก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 อีกแล้ว มันเป็นอะไร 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 ลาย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  ไล่ ไล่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  ไล่แล้วก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราบอก ชื่อ Roblox ตามสัญญา เราชื่อว่า KNJI แล้วก็ขีดแล้วก็7909ลองไปหาใน Roblox ได้นะบ๊ายบาย คิดว่าจะจบเพียงเท่านี้ ไม่จบ ไม่ยอมจบ เล่นต่อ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  ใครที่ปิดคลิปไปเมื่อกี้ก็ถือว่าแบบ ไม่รู้ว่าเราจะมีต่อ คือแบบ แกงเมื่อกี้แกง แกงแล้วหนึ่งยังไม่จบไปด่านต่อไปอีกยังไม่จบยังไม่จบ Roblox อะไรเอ่ยยังไม่จบยังไม่จบ ต้องเล่นให้มัน ยังไม่จบ โอ้ยตกตรงนี้อีกแล้ว โชคดีที่ เก่งอันนี้ เลยไปได้แบบง่ายๆแต่ถ้าไม่เก่งนะไปได้ยากมาก คือตรงเนี้ยคือแบบ ทำไมไม่รู้มันชอบตกมากเลยอะ มันเป็นอะไรไม่รู้อะตรงเนี้ย คือเราแบบ แทบจะเป็นตรงที่เราตกบ่อยมากเลยอะ คือแบบเราก็ไม่อยากตกนะแต่มันตก โอ้ยเกือบตกแล้ว ปะไปต่อ กระโดดต่อ ตึกตึก ตรงนี้อีกแล้ว เฮ้ย พลิก ไป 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 yes ถึงตรงนี้แล้ว เซ็งมากเซ็งเป็ดเลย ฮะกระโดดขึ้นไปบน ใครจะไปทำได้ก่อนละจ้ะหนูเดี๋ยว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  เดี๋ยวขอย้อนก่อนเว้ย ตก อุตส่าห์ขึ้นไปได้แล้วเชียว อันนี้เราบอกจบคลิปจริงบ๊ายบาย